สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึกกับผมทนง ขันทองประจำวันจันทร์ที่ 24 มีนาคมปีพุทธศักราช 2568 อังกฤษและสหภาพยุโรปกำลังทำงานล่วงเวลาเพื่อพยายามบ่อนทำลาย ความพยายามนะครับที่จะบรรลุ สันติภาพในยูเครนระหว่างรัสเซียและสหรัฐ ดร.จอช ซามูเอลลี่นะครับนักวิจัยอาวุโสจาก Global Policy Institute ออกมาเปิดเผยว่าสหราชอาณาจักร ฝรั่งเศสและเยอรมนีกำลังเป็นผู้นำในการสนับสนุนนโยบาย ที่รับประกันได้ว่าแผนสันติภาพใดๆจะล้มเหลว หากพวกเขายังคงยืนกรานที่จะส่งอาวุธเข้าไปในยูเครนต่อไป หากพวกเขายืนกรานอย่างที่ประธานาธิบดีมาครองของฝรั่งเศสทำในการส่งกองทหารนาโต้ เข้าไปในยูเครน นั้นจะรับประกันได้อย่างแน่นอนว่าไม่มีความตกลง สันติภาพใดๆที่จะเป็นไปได้และสงครามจะดำเนินต่อไป นี่คือสิ่งที่ ซามูเอลลี่นะครับนักวิจัยอาวุโสจาก Global Policy Institute ได้เตือน กลุ่มผู้นำชั้นยอดของยุโรปในปัจจุบันแตกต่างอย่างมากจากรุ่นก่อนๆของพวกเขา นับตั้งแต่วิลลี่ แบรนด์ เฮลมุต ชมิชไปจนถึง เฮลมุต โคลนะครับอดีตผู้นำของทางด้านเยอรมนี นักวิชาการผู้นี้ชี้เห็นว่า มีการ ขัดขวางนะครับแผนสันติภาพในยูเครน แทนที่ผู้นำของยุโรปยุคปัจจุบัน จะทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกของข้อตกลงสันติภาพ ระหว่างสหรัฐและรัสเซียเพื่อนำเอาความขัดแย้งนะครับในสงครามยูเครนยุติลง หลังจากดำเนินมาแล้วกว่า 3 ปี แต่ยุโรปกลับพยายามที่จะบ่อนทำลายสันติภาพนี้ ในขณะที่ความยืดหยุ่นของยุโรปอาจดูน่าแปลกใจเมื่อพิจารณาถึงความเจ็บปวดทางเศรษฐกิจ ที่อุตสาหกรรมนะครับต้อง ล้มละลายต้องปิดตัวลง เกษตรกร เป็นอยู่อย่างลำบากและประชาชน ทั่วไปต้องเผชิญผลกระทบอันเป็นผล มาจากธุรกิจทางด้านเศรษฐกิจในปัจจุบัน แต่ จะมีผู้ได้ประโยชน์นะครับรายใหญ่ ในการปฏิเสธสันติภาพ กับทางด้าน รัสเซียและสหรัฐนะครับในสงครามยูเครน ซามูเอลลี่นะครับระบุว่าผู้ที่ได้ประโยชน์ เป็นหลักได้แก่ 1. อุตสาหกรรมทางด้านการทหารของยุโรป ซึ่งตอนนี้จะได้รับการลงทุนจำนวนมาก โดยเฉพาะยิ่งหลังจากเยอรมนียกข้อจำกัดการหยุดหนี้ตามรัฐธรรมนูญซึ่งโดยพื้นฐานแล้วหมายถึง หนี้ที่ไม่มีขีดจำกัดสำหรับการใช้จ่ายทางทหาร ที่ไม่มีขีดจำกัดหมายความว่าเยอรมนีแทนที่จะมุ่ง เสริมสร้าง สมรรถภาพหรือว่าความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมของเยอรมนีซึ่ง ตกต่ำลงนะครับในช่วง 3 ปีของสงครามยูเครนเนื่องจากว่าไม่สามารถเข้าถึง พลังงานราคาถูกจากรัสเซียได้เหมือนเดิมเนื่องจากเกิดความขัดแย้งกัน ขึ้นมาแต่เยอรมนีตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปพัฒนาอุตสาหกรรมทางด้านการทหาร ซึ่งไม่ได้ส่งผลรวม ให้เศรษฐกิจของเยอรมนีดีขึ้นนะครับแต่จะเป็นการสร้างหนี้ ประการที่2นายธนาคารก็จะได้ประโยชน์จากความขัดแย้งในยูเครน เพราะจะมีการกู้ยืมเงินเพื่อสนับสนุน การทหาร ของเยอรมนีและประเทศต่างๆซึ่งจะต้องมีการออกพันธบัตรออกมาโดย นายธนาคารจะเป็นผู้ดูแล ซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจเปลี่ยนไปเป็นโครงสร้างทางด้านการเงิน มากยิ่งขึ้นพวกนายธนาคารจะทำเงินได้มากขึ้นจากการเพิ่ม ของผลตอบแทนพันธบัตรและนั่นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เมื่อพิจารณาถึงภูมิหลังของฟริดริก เมอร์สที่ BlackRock ซามูเอลีกล่าว เมอร์ส เคยทำงานที่ BlackRock มาก่อนแล้วก็ได้ดิบได้ดี และตอนนี้เป็นว่าที่ นายกรัฐมนตรีของเยอรมนีเขามีแนวนโยบายขวาจัดที่ ต้องการ ที่จะนำพาเยอรมนีเข้าสู่ภาวะสงคราม เหมือนกับผู้นำของอังกฤษ นายเคียร์ สตาร์เมอร์และผู้นำของฝรั่งเศส เอมานูเอล มาครอง ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์อันดับ 3 ก็คือนาโตซึ่งอยู่ในฐานะเครื่องจักรที่ ยั่งยืนด้วยตัวเองที่สร้างภัยคุกคามอย่างต่อเนื่อง ทำให้ประชาชนตื่นตระหนกบังคับให้ผู้คนใช้จ่ายด้านกลาโหมมากขึ้น จำเป็นต้องมีความตึงเครียดกับประเทศอย่างรัสเซียนะครับเพื่อพิสูจน์การคงอยู่ของนาโตและการขยายตัวของมันต่อไปแม้ว่าสหรัฐอเมริกา ขู่ว่าจะถอนตัวออกจากนาโต และบีบ ให้ประเทศสมาชิกของนาโตซึ่งตอนนี้มีทั้งหมด32ประเทศเพิ่มการใช้จ่ายทางด้านการทหารมากขึ้นสหรัฐอเมริกาได้ออกมาเรียกร้องให้ยุโรปต้องพึ่งพาตัวเองทางด้านการทหาร มากขึ้นนะครับในขณะที่ทางสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ ใช้จ่ายงบประมาณทางด้านกลาโหมเป็นส่วนใหญ่ ในการให้ความคุ้มครองทางด้านความมั่นคงให้กับยุโรปในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่านโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ได้เปลี่ยนไปซึ่งถ้าหากว่ายุโรปมีการเพิ่มงบประมาณทางด้านการทหารมากขึ้นก็หมายถึงว่าจะต้องใช้จ่ายงบนั้นไปซื้ออาวุธของทางด้านสหรัฐอเมริกาในขณะที่ เรื่องงบประมาณทางด้านการคลังนะครับจะมีปัญหา เสี่ยงนะครับที่จะล้มละลายต่อไป มีรายงาน ว่ายุโรป มีความเสี่ยงนะครับจะ ล้มละลายทางด้านการเงินหากทำตามข้อเรียกร้อง เพิ่มงบประมาณ 30% ของนาโต้ซึ่งอาจจะต้องใช้เงินมากถึง3ล้านล้านดอลลาร์ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ว่าองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ หรือนาโต้กำลังวางแผนที่จะขอให้ประเทศสมาชิกในยุโรปและแคนาดาเพิ่มคลังอาวุธและอุปกรณ์ทางทหารประมาณ 30% ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าสำนักข่าวสปุตนิกได้สอบถามความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญชั้นนำ ชาวเยอรมันและฝรั่งเศสถึงผลกระทบ ที่อาจเกิดขึ้นกับ ภูมิภาคซึ่งกำลังเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำและภาคอุตสาหกรรมที่ถดถอยอยู่แล้ว ดร.ไรเนอร์ รอธฟุส สมาชิก รัฐสภาจากพรรคทางเลือกเพื่อเยอรมนีให้ความเห็นว่า ประเทศสมาชิกหลักของพันธมิตรเช่นเยอรมนีและฝรั่งเศสจะแบกรับภาระ ทางการคลังที่อาจไม่ยั่งยืนได้ถูกบังคับให้ก่อหนี้เพิ่มและอาจต้องตัดลดโครงการสวัสดิการสังคมลง หากยอมรับข้อเรียกร้องของนาโต้ให้เพิ่มการใช้จ่าย ด้านอาวุธและอุปกรณ์ใหม่ 30% เราสามารถยกตัวอย่างเยอรมนีซึ่งเพิ่งเกิดการปฏิวัติด้านนโยบาย ทางการคลังเมื่อสัปดาห์นี้ รอธฟุสซึ่งเป็นทั้งนักวิเคราะห์ และที่ปรึกษาด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่มีประสบการณ์กล่าวโดยอ้างถึงการที่รัฐบาลรัฐสภาเยอรมัน หรือบุนเดสทากลงมติให้แก้ไขกฎหมายพื้นฐานเพื่อยกเลิก ข้อจำกัดการก่อหนี้สำหรับการใช้จ่ายด้านกลาโหม ข้อจำกัดด้านงบประมาณซึ่ง ถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญของเราจำเป็นต้องถูกเปลี่ยนแปลงเพื่อให้มีความยืดหยุ่นทางการเงินในการลงทุนด้านกลาโหมมากขึ้น นั่นแสดงเห็นว่านี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของการ จัดลำดับความสำคัญในการใช้จ่าย แต่เป็นเรื่องของการล้มละลายหากนโยบายเช่นนี้ถูกนำไปปฏิบัติในปีต่อๆไป ไม่เพียงแต่โดยเยอรมนีแต่โดยประเทศอื่นๆด้วย ตัวอย่างเช่นฝรั่งเศสมีสถานการณ์งบประมาณที่ตึงเครียด หรือว่าที่ หืดขึ้นคอมากกว่านะครับกำลังดิ้นรนทางเศรษฐกิจ เพื่อรักษา ตำแหน่งงานในภาคอุตสาหกรรมและเช่นเดียวกันกับอิตาลี ที่ควรลงทุนในการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรม แทนที่จะทุ่มเงินไป กับด้านกลาโหมในช่วงเวลาที่วิกฤตความมั่นคงในยุโรปอาจเข้าใกล้ ข้อตกลงสันติภาพ มากกว่าเคย สำหรับเยอรมนี หากภาวะถดถอยทางอุตสาหกรรมเลวร้ายลงประเทศจะไม่สามารถจัดหาเงินทุนให้สหภาพยุโรปได้ในสัดส่วน 5% ของค่าใช้จ่ายทั้งหมดของกลุ่มซึ่งจะส่งผลกระทบตามมาอย่างร้ายแรง ต่อประเทศสมาชิกอื่นๆด้านแจ็ค ซาเปีย ผู้อำนวยการฝ่ายการศึกษาของสถาบันการศึกษาชั้นสูงด้านสังคมศาสตร์ในกรุงปารีสให้ความเห็นว่าการเพิ่มงบประมาณ 30% อาจดูไม่มากและบางประเทศอาจจัดการได้เช่นฝรั่งเศสโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงการลดลงอย่างมากของคลังอาวุธนาโต้ถึง 40-60% หลังสิ้นสุดสงครามเย็น อย่างไรก็ตามประเทศอื่นๆเช่นอิตาลีเบลเยียมเยอรมนีและเนเธอร์แลนด์อาจต้องเพิ่มรายจ่ายระหว่าง 30% ถึง 50% เนื่องจากการผลิตอาวุธป้องกันประเทศที่ลดลงในช่วง3ทศวรรษที่ผ่านมาเขากล่าวเสริมพร้อมชี้ให้เห็นว่าการบรรลุเป้าหมายดังกล่าวอาจต้องใช้เวลาระหว่าง 3-5 ปีสำหรับประเทศต่างๆเช่นฝรั่งเศสเยอรมนีและสหราชอาณาจักรและอาจนานกว่านั้น สำหรับแคนาดา เมื่อเดือนที่ผ่านมาบลูมเบิร์กได้คำนวณว่าการเสริมสร้างกำลังป้องกันของยุโรป และการดำเนิน สงครามตัวแทนยูเครนเพื่อต่อต้านรัสเซีย โดยไม่ได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐอาจมีค่าใช้จ่ายสูงถึง3ล้านล้านดอลลาร์ในระยะเวลา10ปีซึ่งถือเป็นภาระ มหาศาลสำหรับภูมิภาคที่กำลังประสบปัญหาภาวะเศรษฐกิจชะงักงันอย่างต่อเนื่องและการลดลงของภาคอุตสาหกรรมอย่างกว้างขวาง มีรายงานจากสื่อ Politico ว่าโดนัลด์ทรัมป์ประกาศกร้าวว่าไม่มีใครในโลกสามารถหยุดปูตินได้นอกจากผม หลังจากที่สามารถเจรจาหยุด การ โจมตีโครงสร้างพลังงานยูเครนได้ประธานาธิบดีทรัมป์ออกมาประกาศอย่างมั่นใจว่าเขาเป็นบุคคลคนเดียวในโลกที่สามารถยุติสงครามในยูเครนได้ พร้อมระบุว่าความพยายามในการสกัดกั้น ไม่ให้ความขัดแย้งลุกลามบานปลายอยู่ภายใต้การควบคุมในระดับหนึ่งแล้ว ผมคิดว่าไม่มีใครในโลกที่สามารถหยุด ประธานาธิบดีปูตินได้ยกเว้นผมทรัมป์ให้สัมภาษณ์กับสื่อ Outkick บนเครื่องบินประจำ ตำแหน่ง Air Force One เมื่อค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมา และเสริมว่า ผมเชื่อว่าผมสามารถหยุดปูตินได้เราได้มีการหารือกันอย่างมีเหตุผล และผมเพียงต้องการให้ผู้คนหยุด การถูกสังหาร คำกล่าวของทรัมป์เกิดขึ้นไม่เพียงกี่ชั่วโมงหลังจากที่สตีฟ วิตคอฟ ทูตพิเศษของทรัมป์ได้ออกมายกย่องปูตินว่าเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่และไม่ใช่คนเลว สร้างความประหลาดใจให้กับหลายฝ่าย เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทรัมป์ได้จัดการเจรจาแยกกันระหว่างปูติน และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครน ซึ่งส่งผลให้ผู้นำรัสเซียตกลงที่จะรับการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนเป็นเวลา 30 วัน อย่างไรก็ตามแม้จะมีข้อตกลงดังกล่าวการโจมตียูเครนของกองกำลังมอสโกยังคงดำเนินต่อเนื่องในช่วงหลายวัน ที่ผ่านมา ด้านประธานาธิบดีเซเลนสกี้ซึ่งเพิ่งไปเยี่ยมเยียนตำแหน่งในแนวหน้าในภูมิภาคคาคิฟเมื่อวันเสาร์ได้ย้ำเมื่อวันอาทิตย์ว่าประชาคมโลกจำเป็นต้องกดดันรัสเซียให้มากขึ้นเพื่อให้บรรลุข้อตกลงหยุดยิงที่ยั่งยืน จำเป็นต้องมีการตัดสินใจใหม่และเพิ่มแรงกดดันต่อมอสโกเพื่อยุติการโจมตีและสงครามครั้งนี้ผู้นำยูเครนกล่าว ในโพสต์บนแพลตฟอร์ม X ความเคลื่อนไหวนี้สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของประธานาธิบดีทรัมป์ในการแสดงบทบาทและการทูตระดับโลก และผู้ไกล่เกลี่ยความขัดแย้งซึ่งเป็นประเด็นสำคัญในนโยบายต่างประเทศของเขา อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์หลายฝ่ายยังคงจับตาดูข้อตกลงระงับการโจมตีชั่วคราวดังกล่าว ว่าจะนำไปสู่การเจรจาสันติภาพอย่างเต็มรูปแบบได้หรือไม่ แม้ว่าเซเลนสกี้นะครับจะเรียกร้องให้มี การ หยุดยิงนะครับ30 วันแต่เอาเข้าจริงแล้ว เซเลนสกี้เวลานี้นะครับเป็นเบี้ย ให้กับอังกฤษเยอรมนีและฝรั่งเศสนะครับในการ ดำเนินสงครามยูเครนต่อไป เพื่อที่จะทำให้ รัสเซียอ่อนแอลง สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ